สวัสดีเอ่อวันเสาร์วันศุกร์ค่ะ <laughs> วันศุกร์ยามสายๆค่ะ สิบโมงกว่าจะสิบเอ็ดโมงละ หาย หายกัดต้องพองละเจ้า ตะกี้กินนั้น ตำมะเขือไปถุงหนึ่ง กับหนังปองค่ะ อร่อยมากแค่นี้ก็หรู น้ำน้ำพริกน้ำผักกับป่าทอดยังไม่ได้กินแต่เจ้า เอาไว้กินเมื่อตอน เมื่อตอนมื้อนี้คงเป็นบ่าย หรือว่าแมลงเพราะว่ายังมีอันนี้อยู่เจ้า ยังมีอ่า ชาโรตีชาอยู่เจ้า เพราะว่าตอนเย็นเจ้าข้าเจ้าก็บ่ได้กินอะไรอย่างนักแต่ใด เดี๋ยวจะให้ น้องกายออกไปซื้อผลไม้ แก้วมังกรสัก สี่ห้าหน่วยสามสี่หน่วยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ร้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆนะเจ้า แต่ก่อนก็ไปตี้ของเฮาเนี่ย มุมนอกว่าเจ้า แต่ที่โดนเปิ้นยึดไป ก็เปิ้นก็มา ซื้อห้องแถวกันตึกแถวกัน โอ้โหจะว่าอะไรเจ้าตอนนี้ก็รอลูกปิ๊กบ้านเจ้า ถึงลูก ถึงลูกคนเก่าถึงลูกถึงลูกหญิงเจ้า ลูกสะใภ้เจ้า ตอนนี้ก็มาตามนัดเจ้า วันนี้บ่มีเก็บตะวันเจ้าตะวันบ่มีเจ้า บดบดมืดมืดเจ้า <laughs> พอที่นอนตากไว้ฮะ เดี๋ยวต้องเก็บแล้วเจ้าอันนี้ก็เก็บ เตรียมเก็บเตรียมเมียดแถวนี้แล้วเจ้า เดี๋ยวจะได้ล่อนฝน <laughs> เดี๋ยวเขาจะปล่อย ปล่อยเปียกฝนอยู่นี่แล้วเจ้า เดี๋ยววันอาทิตย์นี้หลานเปิ้นก็ ย้ายแล้วเจ้า ก็อินดูหลานเจ้า แต่บ่ฮู้ยะใดเพราะว่าข้าเจ้าก็ต้องใจตูบแม่ไม้น่ะ มันรถเข็นเจ้า ทำไว้เตรียมใช้สำหรับรถ สำหรับคนแก่ สำหรับเอ่อรถเข็นเจ้า ห้องน้ำก็บ่มีประตูเลย <laughs> แต่ก็บ่คิดว่า จะได้ใจเวยอย่างอี้เจ้า นี่เป็นตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิกา โอ้ธันวา เจ็ดเจ็ดเดือนปลายแล้วเจ้า พอจะแปดเดือนนี้ละเจ้า แปดเดือนแล้วเจ้า ก็วันนี้ก็มาตามนัดเจ้า มาฮ้องเพลงอ่ะเปิดย่ามเจ้า ย่ามอยู่นี่เจ้า <laughs> คนต่างแดนจะใจดีบริจาคมาให้พ่องก็ได้นะเจ้า ก็เดี๋ยวจะให้ หลานนั้น ลงพร้อมเพย์ไว้ให้ ลงพร้อมเพย์ดีกว่าเนาะ โมโหนะข้าจะบอกเข้าใจ บอกเข้าใจ หัวใจทศกัณฐ์เจ้า เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ แต่เหตุไฉน ใจยังไม่จำว่ารักทำให้เจ็บทุกที ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทน รักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บ มีทุกเวลา อยากมีรัก ใจเหมือนพระราม สู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสม สังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย แคทริยาค่ะ ใจ ทศกัณฐ์ อืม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  ตึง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  แคทริยามารสีค่ะ เพลงเขาก็เพราะๆหลายเพลง ที่มีรัก ใจเหมือนพระราม สู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำทำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสม สังคมคลั่งไคล้ แต่น่าเสียดาย ใจยักษ์ใจมา เพราะค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็คงได้ร้องอีกสักสองเพลงเนาะ สวัสดีค่ะ เลือกเพลงไว้แล้วนะ <laughs>